คิดถึงไหม คิดถึงไหมห้องเนี้ย ห้องลับๆนี่คิดถึงไหม ไอ้อ้วน มีแต่สีขาว ข้างนอกมีแต่สีขาว อ้วนไม่ชอบเลย ใช่ไหม อ้วนไม่ชอบเลย คิดถึงใบหญ้าต้นไม้เขียวๆ <laughs> โอ้ย สงสารแมวเด้ เอ้า ให้ชิม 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 ให้ดมเฉยๆ ให้ดมเฉยๆ <laughs> คิดถึงมากใช่ไหม โอ้ย สงสารแมวเด้ เอาแค่ดมกลิ่นพอ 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 เอาแค่ดมกลิ่นพอเด้อ ห้ามกินเยอะ พอยัง พอยัง <laughs> โอ้โห โอ้ย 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 พอแล้ว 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 บรรยากาศ บรรยากาศที่มีแต่สีขาว <laughs> ป้า ป้า พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับท่าน พอแล้ว ไป พอแล้ว พอแล้ว